มาแล้วหนา เรือนน้อย Lovely Sakura พี่แตงกวาเจ้าค่ะ อเจ้า ไอ้เต้าจ๋า ถ่ายทำฉาก ข้าเจอสิ่งเหลือคณา อเจ้าจ๋า นางผู้นั้นเหินฟ้าขึ้นคอนโด โอ้คุณพระเรือนคอนโดสูงเสียดฟ้า นางยังบ้าขึ้นมาไร้เหตุผล ใยนางจึงวาบจากวิ่งมาเบื้องบน มิได้สนว่าเราถ่ายอยู่เลย เห็นเช่นนี้ข้าคงมิอยู่เฉย โปรดเฉลย นี่บักหรือผีสาง โอ้พระสงฆ์น้องจงมองที่คาง นางมาเองแถมเป็นผีมาหลอกเรา ฝากอเจ้ากดไลค์และแชร์หนา และหากว่าใจดีสับตะไคร้ให้ด้วยนะ